ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มีโอกาส ไปร่วมกิจกรรม ทำบุญหรือใส่บาตรวันออกพรรษา ที่วัดโบสถ์วิทยาคาร ตำบลยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ได้มีโอกาส นะทักทายหมู่ญาติ กัลยาณมิตรนะ ที่ได้มีโอกาส สร้างความดีงามให้กับตัวเอง ให้กับ ชาวพุทธศาสนา ซึ่งสร้างความมั่นใจอย่างยิ่ง ในการที่ การใช้ชีวิตประจำวัน และก็สืบลูกสืบหลาน ให้เกิดความ เป็นมงคล สิ่งที่เราปลูกฝัง เพื่อจะให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาส เรียนรู้เรื่องการสร้างบุญสร้างบารมี สร้างกุศล ให้กับตนนะเพื่อจะให้การดำเนินชีวิตของตนนั้น ยืดยาวและก็มั่นคง จึงได้มีโอกาส นะน้อมอนุโมทนากับพวกเรา นะที่มาร่วมกิจกรรม ในวันนี้ สิ่งต่างๆที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันของเรากันทุกท่านทุกคนนั้น ก็จะเป็นไปด้วย ปัจจัยสี่ดูแลร่างกายดูแลสังคม แล้วฝึกตนให้เกิดการอ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกให้รู้จักสร้างบุญสร้างบารมี สร้างความสามัคคีสร้างความกตัญญู และก็เรียนรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้บอกกล่าวนะสืบทอดกันมาถึงปัจจุบันกาล การที่เราเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่เราจะหมดเวลาของชีวิต ก็จะประกอบไปด้วยการคิดการพูดการกระทำ ที่เราจะสั่งสม ไปด้วยบุญกุศลต่างๆชีวิตเราจะมีความพร้อมอย่างยิ่ง ในการที่จะมีชีวิตในการทำหน้าที่ของตน นะอย่างมีเหตุมีผลมีจิตใจที่มีเมตตาต่อกัน สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน <coughs> ของพวกเรา ที่ได้ยึดมั่นถือมั่น ในศีลสมาธิปัญญา ก็จะต้องมีกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมให้ เจริญไปด้วยการสร้างทาน ด้วยการให้การอ่อนน้อม การที่เราเจริญกุศลทุกๆอย่างนั้น ถ้าเราเติมชีวิตเติมกำลังใจ ให้มีความมั่นใจ พร้อมที่จะใช้ชีวิตของตนเหมือนวันสุดท้ายของชีวิต เราจะไม่คั่งค้าง ในการใช้ชีวิตของเรา ว่าชีวิตนั้นจะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็เป็นเรื่องที่เราได้พิจารณาธรรมกันอยู่เป็นปกติกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราไม่ได้ประมาทก็เป็นเรื่องพระธรรมคำสอน จะสอนให้เรามีความมั่นอกมั่นใจ ในเรื่องคุณงามความดี จะส่งผลให้พวกเราทั้งหลายนั้น มีความสง่างาม มีความเบาสบาย ไม่ได้หลงไปในกระแสชาวโลก ที่ยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตน สิ่งต่างๆที่เราได้ใช้ชีวิตกันจนกระทั่งมาสู่สูงวัย ความเบิกบานแจ่มใสเต็มไปด้วยภายในจิตใจของเราเป็นผู้สร้างขึ้น และพัฒนาขึ้นตามพระธรรมคำสอน จนไม่เกิดความหวั่นไหวของการใช้ชีวิต ด้วยความไม่ประมาทของเรากัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา เตรียมให้พร้อมนะก่อนที่เรา อาจจะเป็นผู้ที่มีอิสระเหนือกระแสโลก ซึ่งมีความหวั่นไหวมีการเบียดเบียน มีการประทุษร้ายกันต่างๆนานาเหล่านี้ เมื่อจิตใจของเรานะเข้าถึงหรือจับต้องเรียนรู้พระธรรมคำสอน ซึ่งจะประกอบไปด้วยทานการให้ ปัจจัยสี่ภายนอกเรียกว่าทานการให้ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องน้อมระลึก ในการทำกุศลนั้นจะต้องมีจิตใจของเรา น้อมระลึกการสร้างทานภายนอก น้อมเข้าหาภายในใจของเรากัน เพื่อจะให้น้อมที่มาที่มีการกระทำของเราด้วยความปาณีต ในเรื่องทานภายนอก ในปัจจัยสี่ต่างๆถ้าเราน้อมมาด้วยความสุจริตปราณีตไปด้วยการมีศีล การมีจิตใจที่จะมอบหมายการเกื้อกูล การส่งเสริม อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนั้น ก็จะเกิดบุญเกิดบารมีได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เก็บเล็กเก็บน้อยเรื่องความรู้สึกทางใจของเรา ให้เกิดความเบิกบานตั้งแต่ตอนต้น ในยามบั้นปลายยามที่เราจะต้องล้มหายตายจากไป ใจเราก็ไม่ได้พร้อม นะที่จะจากไป เพราะยังห่วงหาอาลัยอาวรณ์ นะวัตถุปัจจัยสี่ซึ่งตนนั้น สะสมไว้นะจนกระทั่งท่วมท้น มากมาย แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตของเราอยู่ในกรอบของทานศีลสมาธิปัญญา พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ยิ่งขึ้น พร้อมที่จะเป็นผู้ที่ นะปล่อยวางมากขึ้น พร้อมที่จะเป็นผู้ที่ดูแลตนดูแลผู้อื่นได้ นั่นหมายถึงเราปลูกฝังสั่งสมพฤติกรรมของเรา จนเกิดความหนาแน่น นะเป็นอิสระ กลายเป็นความเป็นปกติของเรา ความร่มเย็นเป็นสุขนั้นจะต้องก่อเกิดขึ้นภายในใจของตนเสียก่อน จะเกิดความกล้าหาญเกิดความมั่นอกมั่นใจ ในการที่ใช้ชีวิตของตน พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสมีบุญและมีวาสนาอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกันในเทศกาล ทำบุญออกพรรษากันในวันพระ แบบนี้ นะก็ได้ทักทายนะเป็นกำลังใจกันนะส่วนใหญ่ เราประสงค์จะให้ ลูกหลานของเราหรือพวกเรานั้นเป็นต้นแบบ หรือสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น การที่เราฝึกตนให้มีกำลังใจ นะให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนั้น เป็นเรื่องที่เราต้องแสดงกายภาพนะไม่ได้หมายถึงเรา นะเอาสิ่งที่เป็นภายนอกมาเปรียบเทียบ ว่าเรานั้นมีชีวิตนะ คนละชั้นกันเราชั้นผู้น้อย นะเขาชั้นผู้หลักผู้ใหญ่ การที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเป็นเสน่ห์ แล้วก็เป็นบุญวาสนาที่เราอ่อนน้อมฝึกตัวตนของเรา ให้ลูกหลานของเรานั้นได้ใช้ชีวิต ไปในข้างหน้าด้วยความเบิกบาน ด้วยความไม่หลงตัวหลงตนอีกด้วย การอ่อนน้อมไม่ได้หมายถึงเราตกต่ำ แต่ถ้าเรากระด้างเราไม่อ่อนน้อมไม่สัมมาคารวะ เท่ากับเราเองหรือผู้ที่แสดงตนอย่างนั้น ตกต่ำอย่างยิ่ง ไหลไปสู่ทางที่ตกต่ำ หมายถึงว่า จะขาดกัลยาณมิตร ขาดคนยินดี ขาดความอบอุ่นซึ่งเกิดจากการปรากฏทางตา ทางการสัมผัสก็ตาม เมื่อชีวิตของเราขาดความอบอุ่นนะขาดกำลังใจ จากสิ่งแวดล้อม กิจกรรมต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่สามารถที่จะเกี่ยวข้องกับสังคมให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขกันได้ นะพวกเราทั้งหลายจึงจำเป็น นะจะต้องมีกิจกรรม ที่ดีแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน พร้อมทั้งคำนึงถึงใจเขาใจเรา นะไม่ได้หมายถึงเรา นะเอาแต่ใจตนเอง ว่าเรานั้นมีตำแหน่งมีหน้าที่มีวัตถุปัจจัยสี่ มากมายนะ สูงต่ำไม่เท่าเทียมกัน การเคารพต่อกันหมายถึงเรามีหน้าที่ที่ดี ไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง นะ ไม่กล้าแสดงออกในสิ่งที่เป็นความจริงเป็นความดีงามของแต่ละคนกัน พวกเราทั้งหลายนะมีโอกาส นะแสดงกายภาพทางกายของเรา นะเพื่อจะให้ลูกหลานได้ชำเลืองดูได้แอบสังเกตพฤติกรรมต่างๆความจริงพุทธบริษัทสี่ นะถึงแม้จะไม่ สนใจในเรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในพระธรรมคำสอน แต่ก็จะสนใจในเรื่องวัฒนธรรมประเพณี ในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลกัน วิถีชีวิตของพวกเราทั้งหลายนั้น ก็เป็นไปด้วย ชีวิตประจำวันนะ บริโภคขับถ่าย พักอาศัย ต้องเกี่ยวข้องหน้าที่การงานในสังคมแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่มีพลังให้เกิดความมั่นอกมั่นใจในการใช้ชีวิต เราอย่าไปเปรียบเทียบว่าตัวเรานั้น นะเป็นผู้น้อยเป็นผู้ที่ด้อยโอกาส เป็นผู้ที่หมดความหวัง แต่เราต้องสร้างกำลังใจของเราให้มีความหวัง นะให้มีกำลังใจ นะที่จะเชื่อมั่นในกายภาพที่เราสามารถทำหน้าที่ อย่างหนึ่งอย่างใด ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความระลึกประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สืบทอดกัน ในเมื่อเรามุ่งหน้าสู่การทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ผลที่เกิดความสำเร็จในการใช้ชีวิตสืบลูกสืบหลานนั้น ก็ในเรื่องจิตใจที่มีสำนึกในความละอายต่อบาป จิตใจที่มีสำนึกในความกตัญญู ระลึกสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายของเรา ได้สั่งสมได้ทำกายภาพ ทางกาย ทางคำพูด ทางกายภาพต่างๆที่ได้ให้เราได้เห็น เป็นสิ่งที่เป็นจริงปรากฏได้ พวกเราทั้งหลายนะ ต้องมีกำลังใจ นะเชื่อมั่นในบาปบุญคุณโทษ ชีวิตจะถึงบั้นปลายหรือวันสุดท้ายชีวิตของเรานั้นไม่ได้บอกวัย ไม่ได้บอกกาลเวลา ไม่ได้บอกสถานที่ แต่สิ่งที่เราต้องมีความพร้อมไว้สม่ำเสมอเพื่อจะให้มีความมั่นใจ ในการมีชีวิต ก็จะต้องเรียนรู้เรื่อง ทำใจของเราให้เกิดความมั่นใจ ในเรื่องบาปบุญคุณโทษในเรื่องความเพียร ในการใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องความกตัญญูเราสำนึกหรือไม่ ว่าความกตัญญูนั้นจะต้องทำกับผู้หนึ่งผู้ใด แต่สิ่งที่รอบข้างเรานะใกล้ๆเราที่สุดนั้นหมายถึงต่อบิดามารดาปู่ย่าตายาย นะหมู่ญาตินะลูกหลานสามีภรรยา ทำไมต้องกตัญญูกับลูกกับหลานกับสามีภรรยา ก็เพราะว่าเราจะต้องแสดงกายภาพของเราเพื่อจะให้ลูกนั้นหลานนั้น สังคมนั้น ได้เรียนรู้ว่าการที่เรามีความกตัญญู การคิดดีพูดดีทำดี นะน้อมสิ่งที่ดีที่งามให้ลูกหลาน ให้บริวารของเราเป็นคนดีแล้วก็มีความกตัญญู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องบอกเหตุ ในการที่จะทำให้ตนนั้นกตัญญูได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา เรียนรู้ยิ่งขึ้น เราก็สามารถนะมีความเจริญ ทั้งภายนอก นะทางการใช้ชีวิตประจำวันในการครองเรือนของเรา ในการทำหน้าที่การงานในสังคม จะไม่ได้ปิดตัวมืดมนนะจนกระทั่ง ขาดความมั่นใจ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรายิ้มแย้มแจ่มใส เราฝึกสอนตัวเรานะเพื่อจะให้ร่มเย็นเป็นสุขภายใน นะเราจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะชีวิตทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกคนก็รู้กันดี ทุกชาติทุกศาสนาก็รู้กันทั่วไป แต่พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ในพระธรรมคำสอน ที่จะสร้างความมั่นใจให้เรา เกิดความสำเร็จทางภายนอก เกิดความสำเร็จภายใน นั่นหมายถึงเราจะได้เห็นกันในพุทธบริษัทสี่ว่ามีคำว่าพระ ต่างๆจิตใจเป็นพระนะไม่ได้หมายถึงภายนอกเป็นพระ นะก็หมายถึงเราทำใจของเราด้วยความเมตตา ใจเขาใจเรา นะการควบคุมตนเองเป็นเบื้องต้น คุมความคิดคุมคำพูดคุมการกระทำของเรา เพื่อจะให้เป็นเยี่ยงอย่างแบบอย่างสอนตนเอง แล้วก็สามารถนำสิ่งที่ปรากฏสืบลูกสืบหลานของเรา ให้ยืนยาวด้วยดำรงต่อไปได้ นะเพราะนั้นอยากจะพูดกันเรื่องการทำบุญวันออกพรรษา ก็หมายที่มีจิตใจที่น้อมระลึกเทศกาล การกุศลดังกล่าวนะเพื่อให้ นะลูกหลานทายาทกัลยาณมิตรของเรา ได้พบเจอกันได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ร่วมสมาทานศีล นะร่วมฟังธรรม นะก็เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจกับพวกเรา นะที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ในการกุศลวันออกพรรษา นะเพราะนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะท่านก็ ประสงค์จะให้ พวกเรากัลยาณมิตรในพุทธบริษัทสี่ มีกิจกรรมอันดีจึงได้มีการตระเตรียม ในพื้นที่รับรอง นะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยซ้ำไป จะต้องช่วยเหลือดูแล นะแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะนั่นหมายถึงเรามีความพร้อมมีความมั่นใจ นะก็มีพลังในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในหน้าที่กระแสโลก ก็จะสู่ความสำเร็จกันได้ แต่สำคัญที่สุดก็จะต้องประกอบการพัฒนาใจในการทำหน้าที่ของเรากัน พัฒนาใจเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ นะต้องน้อมเสมอว่าการคิดของเราเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นไปด้วยความถูกต้องตามทำนองของธรรม หรือไม่ถ้าหากว่าเรา คิดเป็นกุศลตามทำนองของธรรมมีศีลธรรม มีสำนึกในรูปแบบกฎหมายของชาติ ก็จะทำให้เรานั้นมีความมั่นใจนะแต่เราก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกัน การที่เรามีความมั่นใจในคุณงามความดีแล้วก็ตามนะในสิ่งที่เราต้องระวัง ต่อกฎหมายในการที่ใช้ชีวิตประจำวันนั้น ทีนี้ชาว พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัยเนี่ยก็เชื่อเรื่องกรรม ก็คือการกระทำกรรมในอดีตที่เราทำไว้อย่างไรเราก็ไม่ทราบ แต่กรรมปัจจุบันที่เราต้องมีความเพียรทำให้ นะเป็นสิ่งที่สะสมไปด้วยความมั่นใจ ก็จะต้องสร้างทานรักษาศีล เจริญสมาธิ เจริญสติปัญญาเพื่อเข้าให้ถึงการ นะพระธรรมคำสอนในทุกอริยสัจสี่ เพื่อจะให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการใช้ชีวิตของเรายิ่งขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น นะวันนี้ก็พอสมควรนะกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ